การประชุม APEC 2022 การประชุมที่ว่าด้วยผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับ 21 เขตเศรษฐกิจ หัวข้อการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องราวการประชุมที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่ประเทศไทย APEC Insight การประชุม APEC 2022 จริงๆ แล้วมีการจัดการประชุมตลอดทั้งปีใช่หรือไม่
ถูกต้องครับก็ ประเทศไทยเรารับไม้ต่อนะครับการเป็นเจ้าภาพแล้วก็ประธานการประชุม APEC มาจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับนิวซีแลนด์เขาเป็นเจ้าภาพมาถึงปลายปี 2021 นะครับประเทศไทยเราก็รับไม้ต่อนะครับแต่ว่าแน่นอนเราก็รู้แหละว่าช่วงแรกๆของการเกิดขึ้นของการประชุม APEC ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันยังเป็นช่วงเดียวกันกับที่การระบาดของโควิด -19 มันยังค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เพราะฉะนั้นการประชุมรอบแรกๆเลยสำหรับการคณะทำงานนะครับ ก็เลยเป็นการประชุมแบบออนไลน์นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการประชุมแบบ onsite ตลอดและในความเป็นจริงในการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือการเป็นเจ้าภาพแล้วก็ประธาน APEC เนี่ยประเทศไทยไม่ได้เริ่มต้นแค่ปี 2022 นะครับ เราเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำนะครับตลอดปี 2020 ตลอดปี 2021 เนี่ยนะครับในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดหนักๆเนี่ยการประชุมทางไกลการประชุมแบบพบหน้าเท่าที่มีโอกาสเนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมนะครับการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะครับของสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC นะครับหรือว่า APEC Business Advisory Council นะครับตลอดจนภาคประชาชนเครือข่ายนักวิชาการสื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ยตลอด 2 ปีที่ผ่านมาในปี 2020-2021 เนี่ยเรามีการประชุมตลอดนะครับอย่างเช่นการประชุมจนได้สัญลักษณ์ APEC คำขวัญ APEC อย่างเงี้ยนะครับก็มีการประชุมมาโดยตลอดการเตรียมความพร้อมคนของเราให้เข้ากับการประชุมก็มีการเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดนะครับหลังจากนั้นพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เมื่อเรารับเจ้าภาพมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยคราวนี้การประชุมระดับที่เรียกว่า Senior Official Meeting Senior Official Meeting ก็กำลังพูดถึงการประชุมระดับตั้งแต่รองอธิบดีอธิบดีปลัดกระทรวงนะครับมาพบปะกันแบบออนไลน์เพื่อที่จะกำหนด agenda ว่าปีนี้จะมีการประชุมทั้งหมดกี่รอบแล้วใช้คำว่ากี่รอบหรือกี่คลัสเตอร์เพราะบางช่วงเนี่ยมีการประชุมติดติดติดกันหลายๆการประชุมเลยนะครับในช่วงเวลาที่เราจัด Facility การประชุมเอาไว้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการประชุมเกิดขึ้นประมาณสัก14คลัสเตอร์จนถึงปลายปีนะครับการประชุมคลัสเตอร์สำคัญแบบพบปะพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นจริงๆจังๆเนี่ยนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมหลายๆท่านคงยังจำได้นะครับว่ามีการประชุมรัฐมนตรีทางด้านการค้าแล้วก็รัฐมนตรีเศรษฐกิจเกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับตอนนั้นเนี่ยเราเห็นเลยว่ารัฐมนตรีการค้ารัฐมนตรีเศรษฐกิจของทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับผู้แทนการค้าสหรัฐมานะครับรัฐมนตรีของญี่ปุ่นมารัฐมนตรีของรัสเซียมานะครับมีการประชุมแบบพบหน้านะครับ ในการประชุมเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมีคณะบางประเทศเนี่ยคณะทำงานหลักร้อย บางประเทศคณะทำงานหลักหลายสิบนะครับเพราะฉะนั้นรวมกันทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยเฉพาะคณะทำงานและตัวรัฐมนตรีอย่างเดียวเนี่ยเรากำลังพูดถึงตัวเลขคนหลักพัน บวกกับกองทัพนักข่าวอีกถูกต้องไหมครับลองนึกภาพว่ารัฐมนตรีกระทรวงการค้ากระทรวงเศรษฐกิจของรัสเซียกำลังจะได้เจอกับผู้แทนการค้าสหรัฐอย่างเงี้ยโอ้โหนักข่าวจากทั่วโลกมาเรากำลังพูดถึงการรับแขกบ้านแขกเมืองหลักเป็นหลายๆพันคนเรากำลังพูดถึงเวนิวการประชุมขนาดใหญ่เรากำลังพูดถึงห้องพักที่จะต้องต้อนรับทั้ง 21 เขตและกองทัพนักข่าวเรากำลังพูดถึงร้านอาหารที่ดีที่สุดพูดถึงของที่ระลึกที่สวยที่สุดแล้วก็บริการเสริมต่างๆการขนส่งการท่องเที่ยวนวดสปาอะไรเหล่านี้ที่จะเกิด activity ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วเราก็มีเงินสะพัดมากมายมหาศาลเกิดขึ้นจากเดือนนั้นเดือนเดียวนะครับแต่ไม่ใช่แค่เดือนนั้นเนี่ยครับตลอดทั้งปีเนี่ยยังมีการประชุมของรัฐมนตรีทางด้านการเงินนะครับของธนาคารกลางนะครับของรัฐมนตรีทางด้านการท่องเที่ยวของคณะทำงานที่จะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องของการจัดการภัยพิบัติร่วมกันนะครับของการประชุมของคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นเรื่องของการคลังเรื่องของผู้หญิงกับการมีส่วนร่วมในการทำงานเรื่องของอาหารความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางพลังงานเหล่านี้เนี่ยมันเกิดการประชุมตลอดทั้งปีและการประชุมตลอดทั้งปีที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงเทพนะครับเรายังกระจายการประชุมเนี่ยไปอยู่ที่เชียงใหม่ ไปอยู่ที่ขอนแก่นไปอยู่ที่ภูเก็ต เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้นะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเราประชุมไปแล้วประมาณ 12 คลัสเตอร์ ยังเหลือคลัสเตอร์สำคัญอยู่อีก 2 คลัสเตอร์นะครับก็คือเดือนตุลาคมจะมีการประชุมของรัฐมนตรีการคลังเอเปกนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับเราจะเรียกว่าเป็น APEC Economic Leader Weeks นะครับตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนเลยวันนั้นเนี่ยในกรุงเทพมหานครเองก็คงจะประกาศเป็นวันหยุดราชการนะครับเพราะว่าจะมีผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจเดินทางมาและเวลาผู้นำมาเนี่ยสเกลการประชุมมันจะใหญ่กว่าการประชุมระดับรัฐมนตรีระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเยอะมากครับ
ในช่วงวันหยุดที่จะเกิดขึ้นด้วยความที่กรุงเทพเป็น destination ในหลาย ๆ เรื่อง ผู้นำที่มาจากแต่ละเขตเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะมี reaction กับวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์รวมไปถึงวัฒนธรรมไทยแบบไหนกันนะ
ก็อันนี้น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้นำของ 21 เขตเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราเองในฐานะประธานแล้วก็เจ้าภาพการประชุมเนี่ยก็เชิญผู้นำจาก ประเทศอื่นๆนะครับที่อยู่นอกเหนือจาก APEC มาด้วยนะครับองค์การระหว่างประเทศมาด้วยนะครับแล้วก็ตารางเวลาของผู้นำเนี่ยหลายๆผู้นำเองก็ request เป็นพิเศษเลยว่าอยากจะทำกิจกรรมนั้นอยากจะทำกิจกรรมนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็กระทรวงทบวงกรมต่างๆภาคเอกชนไทยนะครับก็เตรียมเรื่องราวเหล่านี้ไว้แล้วด้วยนะครับเช่นเดียวกันการประชุม ABAC นะครับ APEC Business Advisory Council เนี่ยก็จะมีการประชุมของ CEO จากทั่วโลก เพราะฉะนั้น CEO จากทั่วโลกเนี่ยเรากำลังพูดถึงนักธุรกิจที่เป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ที่เขาเองก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับเขามาประชุมเสร็จเขาอาจจะเดินไปกินสตรีทฟู้ดเขาอาจจะไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆเรื่องราวเหล่านี้ก็จะปรากฏอยู่ในหน้าสื่ออยู่ในโซเชียลมีเดียเท่ากับเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปในตัวแน่นอนครับ
แล้วในระหว่างการประชุม APEC ตลอดทั้งปี เศรษฐกิจไทยถือว่าได้รับอานิสงส์จากการประชุมในครั้งนี้ไปด้วยหรือเปล่านะ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประเทศไทยเวลาเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราเปิดโรงแรมที่ดีที่สุด เราเชิญเชฟที่ทำอาหารแล้วปีนี้เนี่ยเราพูดถึงการประชุมที่เป็นการประชุมแบบรักษาสภาวะแวดล้อมเพราะฉะนั้นเมื่อการประชุมต้องเป็นมิตรกับสภาวะแวดล้อมเนี่ยเราใช้วัตถุดิบอาหารในประเทศเราไม่ได้ใช้การบินเอาอาหารนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาเพราะฉะนั้นวัตถุดิบทุกอย่าง ingredients ทุกอย่างที่จะทำเป็นอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสไปจนถึงสื่อสารมวลชนไปจนถึงระดับผู้นำเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบคุณภาพเกรดดีที่สุดของประเทศไทยทำอาหารไทยที่ดีที่สุดต้อนรับพวกเขานะครับยังรวมถึงการจ้างงานที่เกิดขึ้นจากโรงแรมจากร้านอาหารจากการขนส่งถูกต้องไหมครับแล้วเวลาจัดประชุมแบบนี้เนี่ย ธรรมเนียมปฏิบัติอันนึงที่เราจะได้เห็นด้วยก็อย่างเช่นการที่ผู้นำ APEC จะใส่เสื้อเหมือนกัน แล้วก็เป็นเสื้อที่เป็นดีไซน์ของประเทศไทยตัดเย็บจากร้านที่ดีที่สุดเนื้อผ้าที่ดีที่สุดแล้วผู้นำทั่วโลกก็จะได้ใส่และสื่อมวลชนก็จะเผยแพร่เรื่องพวกนี้ไปทั่วโลกนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของกิจกรรมที่มีระหว่างนั้นน่ะอย่างเช่น เราเปิดหอประชุมใหม่ถูกต้องไหมครับก็คือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่ก่อสร้างใหม่หมดอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ทั่วโลกได้เห็นเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าโอ้เรามี facility ในการประชุมไม่ใช่แค่ที่ประชุมใหม่ในกรุงเทพนะแต่ทั่วทั้งประเทศเรามีความพร้อมแบบไหนนะครับเช่นเดียวกันกับอย่างกองทัพนักข่าวที่เข้ามาเนี่ยศูนย์บริการนักข่าวเนี่ยมีห้องนวดด้วยนะฮะมีเอาหมอนวดที่มีฝีมือผ่านมาตรฐานการอบรมของประเทศไทยเนี่ยไปบริการที่จะให้กับ คนที่มาประชุมได้ผ่อนคลายในการประชุมนะครับหรือว่าในช่วงที่มีการประชุมเนี่ยบางครั้งก็มีการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศก็มีการจัดเขาเรียก Flash Mob นะครับก็คือในพื้นที่เปิดสักพื้นที่หนึ่งนะครับเขานัดเวลากันแล้วก็มีคนจำนวนมากเลยที่แต่งตัวเป็นคนปกตินี่แหละแต่ในความเป็นจริงคือคนที่เรานัดหมายมาแล้วอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ รำมวยไทยพร้อมกัน เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่เองก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะแล้วสื่อมวลชนก็ถ่าย แล้วคลิปพวกนี้ก็ออกผ่านทาง TikTok ผ่านทางโซเชียลมีเดียไปทั่วโลก เรื่องพวกนี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศไทยฟรีๆตลอดทั้งปี แล้วก็มันสำคัญมากกว่านั้นด้วย เพราะว่า ปี 2018 จำได้ไหมการประชุม APEC ไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้เพราะสงครามการค้า ปี 2019 ชิลีไม่สามารถจัดประชุม APEC ได้เพราะเกิดความไม่สงบทางการเมืองภายในประเทศ ปี 2020 ปี 2021 เจอโควิด -19 การประชุมทั้งหมดเป็นออนไลน์ เพราะนั้นปีนี้จะเป็นการประชุมครั้งแรกที่ทุกคนจะมาพบปะเจอหน้ากัน ดังนั้นประเทศไทยเราถือว่าโชคดีนะครับที่ได้เป็นประธานในปีนี้ และผลกระทบที่เกิดขึ้นในทางเศรษฐกิจในทางสังคมเนี่ยมันจะมหาศาลครับ
สำหรับการประชุม APEC ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้จะเกิดผลประโยชน์อะไรกับ 21 เขตเศรษฐกิจ โดยเฉพาะกับประเทศไทยจะมีอะไรบ้างนะ
ก็แน่นอนนะครับว่าเป้าหมายกรุงเทพเนี่ยนะครับเราพยายามที่จะเอาหลักการสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาผนวกกันให้กลายเป็นเป้าหมายกรุงเทพ เพราะฉะนั้นโมเดลเศรษฐกิจของเราที่วางอยู่บนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่เรียกว่า BCG Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพนะครับ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน ถ้าทำร่วมกันก็จะเกิด Green Economy เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นแกนหลักเลยนะครับที่ไปสอดคล้องกับปรัชญาการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืนที่เรียกว่า ESG Environment สิ่งแวดล้อม S Social สังคม แล้วก็ G Good Governance การมีธรรมาภิบาล ESG BCG นะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ Sustainable Development Goals เหล่านี้เนี่ยเราบูรณาการเข้ามา แล้วทำออกมาเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน เรียกว่าเป้าหมายกรุงเทพ เพื่อให้ทุกเขตเศรษฐกิจที่มาประชุมร่วมกันเนี่ยตระหนักรู้ว่าการจะเดินหน้าความร่วมมือทางเศรษฐกิจ มันจะต้องวางอยู่บนหลักการแบบนี้ มีเป้าหมายร่วมกันแบบนี้ที่มีความรับผิดชอบต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของทั้งโลก เหล่านี้ครับเป็นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งต่อธุรกิจไทย ทั้งต่อธุรกิจของทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจ เพราะว่าเรามี core value ร่วมกัน เรามีจุดมุ่งหมายร่วมกัน ประกอบกับการที่เราจะเริ่ม kick off นะครับหรือว่า start การเจรจา เขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกด้วยเนี่ยก็เชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหมุดหมายสำคัญอีกหมุดหมายหนึ่งของการประชุม APEC ที่ถือได้ว่าเป็นผลงานของประเทศไทย และผลประโยชน์กับทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นครับ
ครั้งหน้า APEC Insight จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ที่ช่อง The States Times Y World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะ บ๊ายบาย APEC Insight.